แบบนี้จะสะอาดไหม คำน้อยกำลังอาบน้ำครับพี่ๆ จะมาอาบพร้อมกับคำน้อยไหมครับ คำน้อย อาบน้ำจริงเหรอครับ เด็กเขาร่าเริงสดใส เพราะเขากินอิ่มนอนหลับ ดูแลเขาอย่างดี เพราะมีโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์นี่แหละครับ ขอฝากสนับสนุนสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายด้วยนะครับ ดูรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข 1362 แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ